แตกสามตัวครับผม แนวทางฮานอยครับ ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานแตกสามตัวครับผม ศูนย์ห้าสาม นะครับ ตามต่อวันนี้เด่นศูนย์รองห้าครับผมตัวเน้น ศูนย์ศูนย์ กับ ห้าหนึ่ง รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็จะมาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับสำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อวานแอดให้เด่นศูนย์รองสองครับผม สามตัวสามศูนย์ห้ากับห้าสองแปดนะครับสองตัวศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สองห้า สองแปด ตัวกันสามห้ากับห้าแปดครับผม เลขเบิ้ลครับศูนย์ศูนย์ห้าห้าแปดแปดนะครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งครับศูนย์ห้าสามกับหกเจ็ดครับผม แตกสามตัวครับผม แตกสามตัวนะครับผมรอบนี้เข้าสามตัวเลยครับผมเป็นสามตัวเด่นนะครับผมแล้วก็จะเข้าที่สามห้าห้าสามด้วยนะครับสองตัวครับผม รอบพิเศษครับผมห้าโมงครึ่งนะครับผมหนึ่งหนึ่งสามกับสี่แปดรอบนี้ก็หลุดไปครับรอบปกตินะครับผมหกโมงครึ่งครับผมห้าเจ็ดสามกับหกสี่ครับผมก็หลุดไปครับผม รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผมศูนย์แปดสามกับเก้าเก้าก็หลุดไปครับผม สรุปครับผมสรุปมารอบเดียวเลยครับผมรอบเฉพาะกิจนะครับผมเข้าสามตัวบนครับศูนย์ห้าสามครับผมแล้วก็สองตัวห้าสามด้วยนะครับผม แอดมินก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเป็นห้านะครับ เด่นศูนย์รองห้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้ห้าร้อยครับผมห้าศูนย์ศูนย์นะครับส่วนรองสามตัววันนี้ครับผมสามห้าหนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาห้าศูนย์ศูนย์ครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สามห้าหนึ่งครับผม สามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นศูนย์ครับผมเด่นศูนย์เด่นสามตัวห้าศูนย์ศูนย์นะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะแปลงเป็นศูนย์สองด้วยนะครับผมศูนย์สองตัวครับ สุดท้ายเลยศูนย์ห้าครับผม รองห้าครับผมรองห้ารองสามตัวสามห้าหนึ่งนะครับก็จะตัดสองตัวรองได้ห้าหนึ่งครับผม ห้าหนึ่งกับห้าสามนะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมสามหนึ่งครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองห้าครับผม เด่นสามตัวห้าศูนย์ศูนย์รองสามตัวสามห้าหนึ่งครับผม เด่นศูนย์รองห้านะครับเด่นสามตัวห้าศูนย์ศูนย์รองสามตัวสามห้าหนึ่งครับผม เด่นสองตัวครับผมศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า รองสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสามตัวกันเป็นสามหนึ่งครับผม เด่นสองตัวนะครับผมศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า รองสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสามตัวกันเป็นสามหนึ่งครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นศูนย์รองห้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นศูนย์รองห้าก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ศูนย์ศูนย์ครับผมศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่งนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ